ราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา
วันไหว้ครู ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโพเงิน ได้จัดทำกิจกรรมวันไหว้ครูขึ้น นอกจากการเรียนปนเล่นแล้ว กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ยังเป็นสิ่งสำคัญ ที่จะปลูกฝังค่านิยมที่ดีให้แก่เด็กนักเรียน ได้แสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ และได้ร่วมกันจัดทำพานวันไหว้ครู เป็นการอนุรักษ์ประเพณีอันดีงาม นักเรียนสามารถเรียนรู้และปฏิบัติจริงในกิจกรรมได้ Teacher Day Development บ้านโพเงิน Content Teacher Activity Teacher Day A plus girl at 22 the student Greet a side show some respect pink Dignity and student Miss Chart The teacher a continuation tradition a grace. See you again next time. Bye.